รู้สึกว่าไม่แพงไปค่ะ เพราะว่าการที่เราได้เข้ามาคือมันคุ้มค่ามากค่ะ ที่เราได้มาเจอในสถานที่แห่งนี้เราได้ความรู้จากพี่ๆวิทยากรค่ะ มันคุ้มค่ามากค่ะ
ชอบตรงที่ว่านำศิลปะออกมาแสดงให้เห็น เพราะว่าศิลปะหนูคิดว่ามันสามารถสื่อให้ทุกเพศทุกวัยมองเห็นได้ชัดค่ะ
แล้วก็ข้างในนะคะ ก็เต็มไปด้วยศิลปะที่สวยงามทำให้เราได้รู้ถึงสัจธรรมชีวิตของเราค่ะ
รู้ถึงสัจธรรมของชีวิตค่ะ ว่าเราเราเกิดมาทุกคนเกิดมามีเท่ากันค่ะและทุกวันที่จากไปทุกคนก็จากไปอย่างเหมือนกัน
รู้สึกว่าคนเราทุกคนนะคะเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกัน เพราะเราเกิดมาตัวเปล่าแล้วก็จากไปตัวเปล่า
หลังจากที่เราตายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเหลือเพียงความว่างเปล่า แล้วก็ทิ้งไว้แค่เพียงคุณงามความดีของเรา
ง่ายๆเลยคืออย่างแรกคือเราต้องให้เกียรติทุกคนค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนเราเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันจะรวยหรือจนไงแล้วก็คนเหมือนกันค่ะ เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
ในในที่นี้หนูอาจจะพูดไปทุกคนไม่เห็นภาพ อยากให้มาเห็นภาพมาสัมผัสเอง จะได้รู้ว่า มันสุดยอดค่ะ